สวัสดีครับนะครับ ช่องบ่าวอีสานเนาะวันนี้โค้ชจักรินนะครับ คุยกันเรื่องอะไรนะฮะคุยกันเรื่องเหรียญ OC นะฮะคุยกันเรื่องเหรียญ OC แล้วกันวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่ 20 มีนา 66 เนาะวันนี้บ่ายโมงครึ่งบ่ายโมง30นาทีจะมีการซื้อเหรียญ OC นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่ท่านจะซื้อเหรียญ OC เนี่ยนะฮะท่านต้อง connect กระเป๋าก่อน หรือว่าเชื่อมกระเป๋าก่อน MetaMask นั่นเอง เชื่อมกระเป๋า MetaMask รอก่อนนั่นเอง เชื่อมกระเป๋า MetaMask เสร็จ ค่อยซื้อกันช่วงบ่าย จนถึงวันที่ 20 ถึงวันที่ 24 นะฮะ 20 21 22 23 24 นั่นเองนะครับ ฉะนั้นใครที่เชื่อมกระเป๋าไม่เป็น มาดูคลิปโค้ชจักรินจะพาเชื่อม เชื่อมยังไงนะเชื่อมกระเป๋ายังไง เชื่อม contract ยังไงนะฮะโอเคเราไปไหนก่อนครับ อันแรกเลยนะฮะไปที่ห้องไลน์ก่อน ห้องไลน์ใครห้องไลน์โค้ชนะครับ ไปที่โค้ชเอาไปที่ท่านโค้ชตะวันแล้วกันนะครับ ไปถึงห้องโค้ชแล้วทำยังไงครับ ไปนะฮะ Copy เอาลิงก์ครับ ไป Copy เอาลิงก์ของโค้ชมาก่อน แตะค้างครับ ไปที่คำว่าคัดลอกทั้งหมดครับ ได้ลิงก์มาเรียบร้อยแล้วไปไหนต่อครับ กด home ไปเลยไปที่ MetaMask นะครับ ไปที่ MetaMask เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตใส่รหัสผ่านแป๊บหนึ่งนะครับ ไปที่ MetaMask แป๊บหนึ่งครับ โอเค ใส่รหัสผ่านเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ chain อยู่ใน chain อะไรครับ อยู่ใน chain BNB chain Binance เนาะ Smart Chain เราต้องเปลี่ยน chain นะครับ เปลี่ยนเป็น chain อะไรครับ เปลี่ยนเป็น chain Polygon กดเข้าไปที่ chain ตรงนี้เลยนะฮะ กดเข้าไปที่ chain นะครับ แล้วก็มากดเข้าไปที่ Polygon ตรงนี้นะครับ แตะไปที่ Polygon ครับ โอเค เปลี่ยนเป็น chain Polygon เรียบร้อยนะครับ ในระหว่างที่เปลี่ยนเป็น chain Polygon เรียบร้อยทีนี้เราจะมาวางเลข contract ของโค้ชที่ส่งมาให้เพื่อที่จะเชื่อมกระเป๋านั่นเอง วางแล้วจะไปตรงไหนครับเราวางยังไง งงไหมฮะงงอยู่เนาะโค้ชจรินก็งงเหมือนกัน <laughs> ไปที่เบราว์เซอร์ก่อนเลยฮะ ไปกดที่เบราว์เซอร์นะครับเบราว์เซอร์ <coughs> กดที่เบราว์เซอร์เสร็จเดี๋ยวรอให้ระบบมัน run แป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะช้านิดนึง กดที่เบราว์เซอร์เสร็จเนี่ยนะฮะ <coughs> อย่าลืมให้เรามาเคลียร์งานเก่าก่อน งานเก่าจะเต็มหน้าจอเบราว์เซอร์อยู่ตรงนี้ให้เรามาเคลียร์งานเก่าโดยกดไปที่ 3 ขีดตรงนี้นะครับ กดไปที่ 3 ขีดครับ หลังจากกดไปที่ 3 ขีดขึ้นหน้าจอแบบนี้มากดไปที่คำว่า new tab นะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้กดไปที่ new tab เลยครับ หลังจาก new tab ปุ๊บมันก็จะเคลียร์รายละเอียดทั้งหมดออก ฉะนั้นลิงก์ที่เราคัดลอกมาจาก upline นะครับ ให้เราวางลิงก์ลงตรงนี้นะครับ Search or Type ตรงนี้เลย วางลิงก์ลงไปครับก็จะลินจะวางดูนะครับวางลิงก์ลงไปแป๊บหนึ่งนะฮะพอวางลิงก์เสร็จแล้วเรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ดูช้าๆนะครับ คุณลุงคุณป้า <laughs> พอกดเข้ามาถึงตรงนี้มันจะขึ้นมาหน้าจอตัวนี้เขาเรียกว่าหน้าจอของเว็บ3นั่นเองเนาะที่เราจะเชื่อม wallet กระเป๋าหรือว่าเชื่อมต่อกระเป๋านี่เองให้เรากดเข้าไปที่ตรงไหนครับก่อนครับ กดไปที่คำว่า connect wallet ตรงนี้นะครับ กดไปที่ connect wallet ครับโอเค มันขึ้นมาเรียบร้อยนะแสดงว่ามัน connect wallet ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเชื่อมต่อกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ไปไหนต่อครับ เลื่อนหน้าจอขึ้นไป <coughs> เลื่อนหน้าจอมาจะเจอตัวสีฟ้าตัวนี้ชัดเจนมากนะครับ ให้กดเข้าไปที่ตัวสีฟ้าหนึ่งครั้งโค้ชจะเรียนไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะไม่ขออนุญาต ไม่ขออนุญาตออกเสียงภาษาอังกฤษแล้วกัน แตะเข้าไปเลยครับหนึ่งครั้ง นะฮะถ้าแตะหนึ่งครั้งมันจะขึ้นข้อมูลตัวนี้ขึ้นมา ลองแตะให้ดูก่อน เห็นไหมนะฮะ ขึ้นข้อมูลตรงนี้มา แสดงว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเชื่อมกระเป๋าเสร็จเรียบร้อย หลังจากเชื่อมกระเป๋าเสร็จแล้วไปไหนต่อครับ กด home ออกไปเลยเนาะนะครับ กด home ออกไปนะครับแป๊บนึงนะครับ กด home ออกไปแล้วก็ไปที่ห้องไลน์ นะครับ พอไปถึงห้องไลน์แล้วทำไงครับ เดี๋ยวนะครับ ไปที่ห้องไลน์กลุ่มแล้วกัน แล้วก็วางนะครับ วางเลขกระเป๋าลงไป วางแล้วก็กดส่งไป โอเค ของเราเรียบร้อย เตรียมซื้อเหรียญ OC ได้เลยทีนี้นะครับ ซื้อเป็นยังไงวิธีไหนติดตามข้อมูลข่าวสารกันนะครับยังไงโค้ชจรินก็ขอบคุณทุกท่าน นะครับเดี๋ยวส่งไปคลิปสั้นๆให้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ